ผมเจ้าไปอยู่ใส่ตู่ตะกี้
เพิ่งรู้จักครับ
ผมไม่รู้จักแม่
เอาลูกก็อยู่
จ้าบัดนี้กลับมาดังอีกแท้ๆปู่ย่าเอ้ยให้ดังในเด้อเพิ่นมาแตะทางไกลให้ดังใน
ก็สิดังตัวลูกหลานมาหลายปานนี้
ยาย
ปู่ย่า
ครับ
เขาไม่
ก็ได้
อืม
มาฟ้อนพู้นแหล้ว
บ่
แม่นหมดนำหมู่นี่เบิด
อืม ดังเบิ้นรอดนี่แถวนี้มาขายของเบิดนี่
ส่วนมาก บ่
ได้อีหลี
ป๊าดเขาถือคักเลยบอกครับเนี่ย
จ้า
กี่งวดติดครับแม่ครับ
เจ้า มื้อเจ้าอยู่ไสคือบ่มา
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมวันนี้มาดอนภูตาร้อยเอ็ดนะ FC นะครับผมได้ยินมาว่าอุ้ยถูกกันเยอะนะฮะถูกกันจน ถูกกันจนเจ้ามือไม่จ่ายนะอื้อหือเนี่ยครับก็มีทีมงานมาหลายท่านนะครับ ผม ทีมงานสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับผม อ้าวไม่ไม่เคยมาสักทีนะฮะไม่เคยมาสักทีเลย ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือที่ไหนนะแต่ว่าที่รู้ๆว่าร้อยเอ็ดนะครับผม ก็มีทีมงานนะครับมาจากสุรินทร์นะครับผม นี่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 มาแล้วครับผมเดี๋ยวไปถามเจ้าของเขาก่อนเนาะ
พ่ออยู่นี่โดนบ่เคยได้โชคได้ลาภนำเพิ่นบ่ครับเนี่ยบ่มักแนวนี้โอ้ต้นเขาทาแห้งว่ะเนาะ
อุดรพุ่นเนี่ยเนาะแม่ก็ได้
โอ้บ่พากันฮู้
มัน
บ่แล้วจานโกก็บ่วางเลย
โอ้ยดังคือหยังรอนี่แปลนเบิด
บ่
ขายของเต็มหนึง
ดังฮอดกรุงเทพตัวก็ไทย
ดังถึงกรุงเทพเลยบ่แม่
บ้านนี้
แม่น
บ้านเฮาก็มาฟ้อน
ออกทีวีบ่แม่
แม่นออกทีวี
มาฟ้อนบุญตา
ครับ
พาด
บ้านเฮาก็มาฟ้อนอยู่นำหมู่นี่ล่ะว่าติ
ไปออกช่องได้แน่แม่
โอ้ยแต่งตัวดีๆพู้นแหล้วมาฟ้อน
จากได้ยินแต่ลูกชายว่า
อืม
ซ้ำกันกับ
บ้านนี้เอาเปิดให้เพิ่นร่ำรวยหน่อยเด้อมาขู่ทุกคนก็ได้
ครับ โอ้สมัยก่อนนี่ดังคักเลยบ่แม่
ร่ำรวยแน่ หน้าปูหน้ายาดอกนี่ นี่อา นี่บ้านเพิ่น
เอาที่ที่เขาว่าจนได้จ้างหมอลำเลยบ่แม่
จ้าจ้างหมอลำจ้างนั่นจ้างนี่มางานมาเต้นอยู่นี่แล้ว
ถือสุงวดเลยบ่ครับ
มันทุกวันเนาะอ่าเนาะ
ที่บ้านที่ทุกวัด
อืมทุก ได้แปดปีแล้วเด้เขาก็ตีนั่นอีก
โอ้ อืมเพิ่งกลับมาขอใหม่บ่แม่
จ้าขอใหม่มาเปิดใหม่ได้อยู่ดอกบัตรได้หมันหมันรวยๆได้แปดปีแล้ว
ปาดแปดปีเลยใช่ไหมแม่ โอ้
แสดงว่าจะกลับมาดัง
อืม
ยายเขาไหมเขาพูดยาเอ้ยแท้
เออ
ยาย
ปูญาก็ได้
โอ้ยาเอ้ยดังอีกแล้วป่ะ
ฮะ
ตาเลี้ยงก็ได้เจ้าของทีก็ได้
อ่า
นี่เป็นลูกไผ่เพิ่น
เป็นลูกไผ่เพิ่น
ครับผม
แม่น
เออ
มาดำหน้าอยู่แถวนี้ล่ะซอยเพิ่นอยู่
แต่ก่อนเนี่ยมองนี่ดังแห้ง
จ้า
คนมาหลาย
โร้ยหลายมาฟ้อนพุ่นแล้ว
อื
บ่เต็มหมด
โอ้ย ได้บ่หน่อย
รถนี่
ยายมานี่เห็นตัวใด
รถนี่จอดตั้งแต่พุ่น
ตัวใดบ่นี่ เลขเห็นบ่
เอายะอืมยายบ่เคยซื้อได้ยินแต่เขาว่า ผู้ใดได้เขาก็เอาเงินมาให้มาให้เจ้าของที่อยู่เนาะอาเนาะ
เออนี่ เอออันนี้ยายเห็นบ่ยายเห็นบ่เบิ่งไงเบิ่งให้
อืม บ่ทันได้เบิ่งเด้มื้อนี้เราก็
เบิ่งให้แน่
อืม
มาฮอด
ไปเบิ้งให้ได้แม่
อ่าเบิ่งให้แน่
เอาให้แม่ไป
โอ
มามา
้
เบิ่ง
อืมเจ้าของ
ยตาก็
จะได้บอก
ที่เนาะ
บ่ดีเนาะหั่นนี่เนาะ
FC
เบิ่งให้แน่เพื่อได้เลขให้เขาสิได้โชคได้หมานนำกันมาแม่มามา
หมองเพิ่นหมองเพิ่นทาแป้งแม่
มามา
ให้ใจแม่มักตัวใดก็แม่
แม่หมู่แม่ไปเบิ่งให้เพิ่นแหน่ไป
ไปเบิ่งแหน่ติ
หาเทียเพิ่นให้
ไป
อืม
เจ้าของที่
แม่นเผื่ออะไรเจ้าของที่นะแม่
มามาไปเบิ่งไปเบิ่งให้ก่อน
ไป
ไปเบิ่งไปเบิ่งให้แม่
ไม่เห็นเจ้าของที่ตัวนี้
โอ้ยกัน เจ้ามาแต่สมัยใด
ไปเบิ่งอาปะเฮาเจ้าของที่
ไปคุณแม่ลงไปเบิ่งให้แน่นั่นปูตาไปนั่นคุณแม่ไปซองเบิ่งแน่ให้ละเห็นตัวใดชัด
อันน้องเคยข่อยแม่เรามานอนเฝ้าอยู่พี่เด้
ครับแม่
แม่นกลางคืนคนมานอนเฝ้าเต็มเลยเด้
เออ เขาถูกเลขบ่แม่เขามานอนเฝ้านี่
แม่น
มานอนเฝ้าเอาพุ่นแล้ว
เฝ้า
แต่อันซ่อนคือหยังนี่ตัว
ป่านนี้ก็ยังมีคนมาปิดเพิ่นอยู่ ขนาดนอนเฝ้า
เอ้าทำไมถึงว่ามาปิดครับ คุณแม่เล่าให้ลูกฟังเนี่ย
ก็บ่รู้คือกันได้ยินแต่น้องเคยว่า
มัน
มีหมอธรรมมาปิด หมอธรรมคนหนึ่งมา มาเข้าทรงบอกว่าเพิ่นถูกปิดตัวนี้ว่าซั่น
โอ
พวกพวก้ ขายหวยนั่นล่ะมาปิดเพิ่น
ๆเอาก็ใส่หมวกก็เนาะ
มันแม่นเกินใช่ไหมแม่
แม่นหลาย
แม่นจนเขาต้องมาปิดเลยป่ะครับอืมโอ้ยคักเนาะแม่เนาะ
แม่น เนี่ย
คือสถิติ
ถูกหลาย
คือก็สามโตสามโตเลยบ่แม่
ส แบบเจ้ามือหนีนี่จริงไหมแม่นี่ เห็นเขาซากันนี่
บ่รู้คือกัน
บ่
ไปกับแม่เฮาสิบ่ได้
อืม
นำกันเจ้าดิ
เอาเดี๋ยวเราไปดูกันไปดูกัน
อันนี้เราเป็นนักพยาบาล
ขอเข่งๆให้ FC เบิ่งแม่เห็นตัวใดกับตัวนั่นล่ะ
มันคักเนาะ
โอ้เห็นแล้วห้องหักเลย
เห็นแล้วห้องแห้งได้แม่เด้อ
โอ้ยบ่แล้วบ่บ่เห็นเนาะคือมีแต่เลขเจ็ดแต่นั่น
หึ
หึ
เห็นเลขเจ็ด
เจ็ดแล้วเนาะเห็นเลขเจ็ดนะ
เจ็ดแล้วบาน
เจ็ดกับหยังเนาะ
เลข เจ็ดเห็นเจ็ดแล้ว
เจ็ดยังอะนี่เห็นนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง
เห็นเลข
เห็นบ่เห็นบ่
เจ็ดกับหยังแม่
เจ็ดกับหยังเนาะ
คือจังเจ็ดสองหั่นล่ะ
ฮะ
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสอง
แม่น
สองนี่เห็นชัดบ่แม่
อืมนี่เลขเจ็ดนี่นี่ก็สองขีดจังซี่มันเจ็ดสองล่ะจักสิจั่งใดดอก
แม่
เออแม่พอ
บ่
สั่นล่ะ
โอ้ชัดแท้จ้ะแม่
เห็นสองตัวแค่ไหนแม่ เห็นสามตัวบ่
สามสามเจ็ดสอง
หึ
สามเจ็ดสอง
เออแม่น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  สามเจ็ดสอง
ตาไผ
ดู
บ่แม่
ตามันคือว่าแล้วเนาะแม่เนาะ
เออตาไผตามันเนาะ
ตัวไหนนะแม่
เออ ครับแม่เท่าไดแม่
สามเจ็ดสอง
เฮ้
ไปได้แล้ว
สามเจ็ดสอง
เออไปได้
สามเจ็ด
เอา
แล้ว
สอง
นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว
สามเจ็ดสองเด้อแม่เห็น
อืมสามเจ็ดสองใน FC นะ
เนี่ยคน
คุณแม่
เดี๋ยวเห็น
คุณแม่เห็นเป็นสามเจ็ดสองนะครับผม
เกือบแม่เกือบ
อืม
เกือบเกือบ
ได้เลขจนลืมเกิบนะครับ
อู้สองปีสามปีพู้นเดะเพิ่นให้อยู่
บ่
ชัดบ่แม่เมื่อกี้
ปา ดบ่เคยหลุดเลยบ่แม่
สามตัวชัดเลย
ก็บ่รู้คือกันว่าหลุดบ่หลุด
แล้วแล้วแล้วจังใดจังรู้ว่ามีคนมาผนึกเพิ่นไว้มาอันนั่นเพิ่นไว้
ก็น้องเคยเว้าสู่ฟังว่าหมอธรรม
ขอบคุณครับคุณแม่
มาเฮ็ด
โอ้หมอทำมาเฮ็ด
ไอ้ดวงมัน
ผนึกไว้เลยบ่แม่
หาพ่อลอตเตอรี่ก็หยิบไปนะเด้อ
ตั้งแต่พุ่นมาก็ก็เลขบ่เข้าเลยแม่นบ่คะ
เข้าอยู่ก็ห่างๆ
โอ้เข้าแบบห่างๆ
งวดแรกแปดปีที่แล้ว แม่ว่า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าอยู่
อืมเดี๋ยวนี้ก็เข้าคือเก่า
เออ เดี๋ยวนี้ก็เข้าคือ
อืม
เอานี่ไงสองเก้าเจ็ดห้า
กัน คนก็มาเรื่อยๆ
ทะเบียนรถ
อืม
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 แต่ก่อนนี่ถูกหลาย
ฮะ
แต่ก่อนนี่ถูกหลาย
แม่น แม่น
ถูกดุเลย
แม่น
จัก
ถูกจนดัง
ถูกคนดัง
ถูกจนดัง แม่น
โว้ย
ถูกจนดัง
บ่มีหมองจอดรถติ
แม่นพู้นจอดมาแต่พู้นล่ะรถ
โอ้
ทางนี้ก็สุดพู้นฮอดโรงเรียน
อืม บาดก็ได้พักได้ผ่อนดอกเบิ่งเจ้าของเนาะ
น้องเขยเพิ่นมาดูแลเพิ่นอยู่ค่ะ
อืมแต่กี้มีคนดูแลบัดพอแต่น้องเขยผู้เพิ่นดูแลนี่
เดี๋ยวนี้
ตุยไปแล้วก็คือว่าบ่มีคนดูแลก็เงียบ
บ่ เงียบ
อืม
ก็ผู้ใดมีโชคมาขอเพิ่นเพิ่นก็ให้
เพิ่นก็ให้
คนมาแก้บนเรื่อยๆแม่นบ่แม่อืม
แม่นช่วยแก้เพิ่นเรื่อยๆ
ถูกคักหรือว่าแม่แต่ก่อนน่ะ
แม่นแต่ก่อนนี่ถูกคักถูกจนดังเนาะเพิ่น
อืม ถูกจนดัง
สุดไทยนี่บ่มีหม้องสิแขวน
ถือ
อืม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปไสหมดแล้วแม่เดี๋ยวนี้
อืม
ก็คือโละออก
โอ้โละออก
โอ้ออก
โอ้น่ะมันเป็นอันนั้นพร้อมบ่นะอยู่หั่นเป็น
หลายคักหลาย
กับ
กระท่อมเป็นหยังพร้อม
น้องสาวเขาก็เมียไว้บ้านนำ
อ๋อ
โละออกมันหลายหลาย
อืม
ได้ชุดไทยได้ลิปสติกได้แป้งได้อิหยังนี่ล่ะ
เต็มเลยบ่แม่
แม่น
อืม
เห็นว่างวดนี่มันสิดังบ่แม่
แม่ก็บอกว่าถูกแล้วนี่
นะ
งามบ่แม่
ดังก็สิดังติ
แม่งามบ่ที่เพิ่นได้มาหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดนี่งามบ่
แม่ก็มักอยู่เดะ
มักอยู่แม่นบ่หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนี่
แม่น
อืม
แม่มักทั้งหมดหรือจังใดล่ะ
ฮะ
คัดคัด
แม่มักตัวใดที่สุดแม่
อืม
คัดคัดเอาตัวที่ชอบ
อั่นนำแม่
ฮะ
ที่สุด
เจ็ดเก้านี่ล่ะ
เจ็ดเก้า
แม่น
อืม
เจ็ดเก้ามักเจ็ดเก้า
แม่น
หนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น
เออเอาถูกใจอีกแล้วพี่น้อง
อ่ะแม่มัก ถูกใจ
จะเสียว่าว่า
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
แล้ว
จะเสียว่าว่าสิดังงวดเนี่ย
ดังแล้ว
ดัง จะได้กระดัง
ดังเนาะแม่เนาะ
เออจ้ะดังดังดัง
ดังแล้วเนาะ
ดัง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 สาธุ
สาธุเด้อย่าเอ้ยสา
สาธุเอายา
สาธุ หือ
ดัง
ดังแท้ๆ
ดัง
ย่าเด้องวดนี้เด้อลูกหลานมาหาให้ดังเด้อย่าเด้อลูกหลานมาหามาเยี่ยมก็ได้ให้มาขอโชคขอลาภ
ห้องแห้งๆแม่ ตัวใดล่ะแม่ ดังตัวใด
176นี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเก้านี่บ่
จ้า จ้า176 179นี่ล่ะ
อืม อันล่างนี่มักน้ำเพิ่นบ่แม่ล่างหกหานี่
บ่แม่บ่มัก
แม่บ่มัก
จ้ะ
โอ้ยแม่นบ่ล่ะแม่
ก็แล้วแต่ลูกลูกอยากลูกมักก็แล้วแต่แม่บ่มักเพราะว่าแม่บ่มักอยู่แล้ว
ติ
แต่ว่าหั้นมักนำอยู่17976นี่
โอ้แม่มักหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหก
แม่น
อืมลองเบิ่งหันแหล้วเนาะ
อืมลองเบิ่งลองเสี่ยงโชคอะเนาะ
เสียงลองเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ไปก็ได้ แม่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยให้เพิ่นก็สิให้ตลอดนั่นล่ะ
แม่
ส่วนใหญ่เพิ่นแก้บนนี่เพิ่นมักแบบใดแม่ จังมีคนมาสัมผัสนี่
ก็ผลไม้เรานี่ล่ะก็
บ่
มีลิปสติก มีแป้ง มีผลไม้เราบนวัวบนควายก็เอามาให้เพิ่น
อืม
บนช้างบนม้าก็เอามา เป็นนางฟ้าจั่งซี้เพิ่นเขาก็เอามาถวาย
โอ้แล้วแต่ผู้บน
อือ แล้วแต่ผู้บน
จ้ะได้ยินข่าวว่าฟ้อนลำรถตั้งแต่อันธกสผุนมาว่าสั่นเขาเจ้าว่า
บ่ปานนั้นดอก นี่จากโรงเรียนนี่โค้งมานี่มานี่มานี่
โอ้
นี่โค้งมานี่ขึ้นไปฮอด
บ่
แม่น
อืมคักเติบอยู่เนาะแม่เนาะ
คักว่ามันเพิ่นคักอยู่แล้ว
เอาให้แม่ย้ำตัวเลขหน่อยครับ ตัวไหนครับแม่มัก
ตัวใดก็แม่ตัวตัวตัวที่เพิ่นได้วังหันไหมแม่ตัวที่แม่มักนี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้าแต่ว่าก็บ่รู้คือกันว่าสิแม่นส่ำใดเนาะ
ค่ะเพราะว่า
อืม
อา
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกเนาะแม่เนาะ
แม่น
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหกนะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะโอ้คันดังคือแต่กี้นั่นบ่
ยัง สิให้แม่เฮ็ดให้
รถสิเต็มมา
แน่
เพิ่นว่าสองห้าหกแปด
ขอให้โชคดีใส่ปีใหม่เด้อจ้า
ที่ว่าถูกจนเจ้ามือเจ๊งเลยเหรอครับเจ๊
ค่ะ
โอ้ขนลุกเลยเนาะ
อย่ามานี่จันบ่แม่นเพิ่นสิ